ท่านประธาน วุฒิสภาที่เคารพครับผมพลเดช ปิ่นประทีปสมาชิกวุฒิสภาครับ ท่านประธานครับผมต้องขอชมเชยทางคณะ กรรมาธิการ พัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับได้ศึกษาเรื่องนี้เนี่ย มาในจังหวะที่สอดคล้องกับสถานการณ์นะครับแล้วก็มีความจำเป็น ในการที่จะต้องเข้ามาช่วยกันทั้งสังคมนะครับ แต่ว่าผมมีประเด็นที่อยากจะนำเรียนนะครับเป็นเป็นเป็นการเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เป็นการให้ ข้อข้อแนวคิดบางอย่างนะครับ ผมคิดว่ามีอยู่สี่เรื่องครับเรื่องแรกเนี่ยผมเห็นด้วยกับมาตรการต่างๆแล้วก็เห็นด้วยกับข้อวิเคราะห์นะครับแล้วก็การ สอบถามความคิดเห็นของประชาชนเนี่ยที่ ในส่วนต่างๆที่เอามานำเสนอนั้นเนี่ยล้วนเป็นประโยชน์มากครับ ทีนี้มีข้อเสนอ ที่เป็นข้อสังเกตแล้วกันนะครับว่าสี่เรื่องครับเรื่องแรกเนี่ย ผมเห็นด้วยว่า เรื่องนี้เนี่ยในการที่จะพัฒนาในเรื่องเราการเมืองในยุคดิจิทัลนี่นะครับตรงนี้เนี่ยมี เราเห็นว่าความสำคัญเนี่ยความจริงแล้วในแผนปฏิรูปประเทศในด้านของการเมืองนะครับก็พูดชี้ไว้จุดสองจุดที่สำคัญคือทำอย่างไรที่จะทำให้พรรคการเมืองเป็นระบอบประชาธิปไตยเป็นประชามีความเป็นประชาธิปไตยภายในพรรค ทำอย่างไรถึงจะทำให้ประชาชนมีความเป็นพลเมืองมันมีสองเรื่องนี้นะครับ อันแรกเนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องของประชาชนนะครับแล้วก็พลเมืองนะครับ ตรงนี้ผมเห็นด้วยว่า active citizen หรือว่าพลเมืองผู้ตื่นตื่นรู้เนี่ยนะฮะตรงนี้น่าจะเป็นตัวหัวใจ แล้วก็การทำให้ประชาชนหรือสังคมไทยเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่า Digital Literacy หรือว่าเป็น Media Literacy เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นประเด็นสำคัญที่เป็นหัวใจนะครับแต่ว่าปัญหาคือว่า จะทำอย่างไรแล้วใครจะทำนะครับ ในประเด็นที่ว่าจะทำอย่างไรนั้นเนี่ยความจริงมีข้อเสนอของทางกรรมาธิการนะครับว่ามีรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างดีแล้วนะครับแต่ว่าประเด็นคือว่าใครจะทำ ตรงใครจะทำนั้นเนี่ยผมนึกถึงหนึ่ง ทางด้านคงหนีไม่พ้นจะโยนไปให้รัฐบาลเนี่ยก็คงจะลำบากเพราะรัฐบาลเนี่ยในระบบที่เป็นการเมืองแบบตัวแทนมีฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้าน ก็จะตัวเองก็มี ส่วนได้เสียตรงนั้นนะครับแต่น่าจะต้องโยนไปที่ตัวข้าราชการประจำก็คือกระทรวงก็คือหน่วยงานของรัฐนะครับหน่วยงานรัฐที่สำคัญนั้นเนี่ย ในกลุ่มที่น่าจะตรงมากเนี่ยก็คือเรื่องของกระทรวงศึกษาธิการใช่ไหมครับ กระทรวง ไอ ซี ที ใช่ไหมครับ หรือกระทรวงมหาดไทยนะฮะกระทรวงพัฒนาสังคมอย่างนี้เป็นต้นนะครับเท่าที่ผมนึกเร็วๆอย่างนี้นะครับอันนี้น่าจะต้องเข้ามามีบทบาท แม้แต่สำนักงานเลขาธิการของรัฐสภาวุฒิสภาแล้วก็สภาผู้แทนราษฎร ในฐานะหนึ่งเนี่ยเราเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการด้านการเกี่ยวข้องกับวงการเมืองนะครับแล้วก็ควรจะมีหน้าที่นะครับเรามีทั้งสื่อมีทั้งเจ้าหน้าที่บุคลากรมีสำนักงานมีกลไกมีมือไม้นะครับในการที่จะสื่อสารในการที่จะสร้าง สิ่งที่เรียกว่าเป็น literacy นะครับทางด้านดิจิทัลแล้วก็ทางด้านของมีเดียนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยผมนึกถึงหน่วยงานอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือสถาบันพระปกเกล้านะครับแล้วก็พอช ซึ่งเป็น กลไกที่ มีมีภารกิจมีภาระหน้าที่ในเรื่องของการปฏิรูปการเมืองนะครับตามที่เราเคยได้ติดตามกันมาในระยะเวลาห้าปีที่ผ่านมานะครับ อันนี้เรื่องแรกนะครับ ส่วนที่สองเนี่ยคือพรรคการเมือง ตัวพรรคการเมืองนั้นเนี่ยผมคิดว่าอันดับแรกเลยเนี่ยต้องเรียกร้องแล้วก็กำกับดูแล แล้วคอยจับตาด้วยนะครับพรรคการเมืองเนี่ยต้องไม่เฟก ต้องไม่ใช่ข้อมูลที่เป็น ข้อมูลเท็จนะครับแล้วก็ต้องไม่ hate speech ต้องไม่ใช้ ถ้อยคำต่างๆที่จะบูลลี่หรือว่าสร้างความเกลียดชังหรือว่าลด ด้อยค่าของพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามแบบนี้นะครับตรงนี้มันไม่เป็นสุภาพบุรุษไม่เป็นสุภาพชนไม่เป็นสุภาพสตรีนะครับ พรรคการเมืองต้องมีเรื่องของความเข้มงวดในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม มีที่ท่านผู้มีเกียรติท่านสมาชิกที่พูดถึงเรื่องเมืองจีนที่เขาปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันนั้นเนี่ย ได้ผลนั้นเนี่ย หน่วยงานที่สำคัญที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นหน่วยงานจริยธรรมของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีนนั่นแหละฮะ พรรคคอมมิวนิสต์ประชาของจีนนะฮะตัวนั้นเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลทั้งพฤติกรรม คุณธรรมจริยธรรมของสมาชิกพรรค เก้าสิบห้า เก้าสิบแปด ล้านคนในขณะเดียวกันเนี่ยก็ควบคุม พฤติกรรมของนักการเมืองไปด้วยนะครับกลไกจริยธรรมเนี่ยน่าจะเป็นกลไกที่สำคัญ ในรัฐธรรมนูญของเราเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยก็พูดถึงทั้งคุณธรรมและจริยธรรม จริยธรรมนั้นเนี่ยมีกฎหมายดูแลแล้วนะครับแต่กฎหมายพรบด้านคุณธรรมเนี่ย ยังยังไม่เกิดขึ้นนะครับเราควรจะต้องมีการพัฒนาต่อไปนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยการกำกับดูแลบุคลากรของทางการเมืองของตนเองนะครับในระดับสมาชิกพรรคในระดับคณะกรรมการหรือผู้นำหรือผู้บริหารของพรรคเนี่ย ต้องเป็นหน้าที่ของพรรคการเมืองต่างๆต้องช่วยเข้ามาดูแลตรงนี้นะครับ กลุ่มที่สามเรื่องที่สามก็คือว่าองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ กกต.ก็ดีปปช.ก็ดีศาลรัฐธรรมนูญก็ดีผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยต้องทำหน้าที่เป็นคนกำกับดูแลกติกาหรือ regulator ที่ เข้มแข็งเฉียบขาดเที่ยงธรรม รวดเร็วนะครับผมว่าตรงนี้เนี่ยต้องต้องโยนโจทย์ให้ตรงกลไกกลไกอิสระนะครับกรรมาธิการองค์กรอิสระเนี่ยก็อาจจะช่วยดูแลในเรื่องนี้อีกทางหนึ่งนะครับ เรื่องการผมเห็นด้วยกับการปรับปรุงกฎระเบียบต่างๆข้อบังคับนะครับ ให้ในในการที่จะกำกับดูแลในเรื่องนี้แต่ว่าต้องระวังสิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของความสมดุลสมดุลระหว่างมาตรการในเชิงของบวกในเชิงบวกคือมาตรการในการส่งเสริมเราต้องการส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนและหน่วยงานต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมในการในเชิงสร้างสรรค์นะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีมาตรการอีกแบบหนึ่งเนี่ยคือการป้องปราม ถ้าหากว่าสองอันนี้เนี่ยไม่สมดุลเนี่ยบางครั้งบางคราวเนี่ยไปป้องปรามมากเนี่ยมันก็จะไปลดทอนไอ้การส่งเสริม พลังทางบวกตรงนั้นนะครับ สุดท้ายก็คือกสทช กสทช.กับองค์กร ที่มีหน้าที่ในการกำกับดูแลกฎหมายในเรื่องนี้นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสื่อผมคิดว่าต้องแสดงบทบาทตรงนี้อย่างจริงจังนะครับ สุดท้ายจริงๆก็คือประเด็นที่จะฝากนะครับประเด็นที่จะฝากทางคณะกรรมาธิการก็คือว่าผมเห็นด้วยกับมาตรการต่างๆที่ท่านเสนอมีมาตรการต่างๆมากมายมีรายละเอียดนะครับแต่คำถามของผมคือว่าอยากฝากให้กรรมาธิการคิดอีกนิดหนึ่งครับว่า ในบรรดามาตรการต่างๆทั้งหลายนั้นเนี่ยมาตรการใดที่ท่านคิดว่า เป็นจุดคานงัด อะไรเป็นจุดคานงัดในทั้งหมดที่เสนอมาสมมติห้าอย่างสิบอย่างเนี่ยนะครับจุดคานงัดนั้นเนี่ยจะทำให้สำเร็จ ได้ด้วยวิธีใดหน่วยงานไหนต้องเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างขอบคุณครับท่านประธานครับ